ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งมาแล้ว วันนี้ก็มา ด้านอิเล็กทรอนิกส์กัน มาทำไฟสูงครับไฟสูงจากทีวีเก่า ที่เสียแล้ว ลูกค้าไม่ซ่อม ก็ เกิน700ผมก็จะไม่ซ่อมนะครับบอกลูกค้าไม่คุ้มลูกค้าก็เอาทิ้งไว้เลย ก็มีดูด้วยครับมีตัวไหนใช้ได้บ้างทีวีเก่า ที่เก็บไปใช้ได้ ครับ ที่เก็บใช้ได้ ทีวีเก่า นี้ก็เสียแล้วนะครับ เกิน700ลูกค้าก็ไม่ซ่อม ลูกค้าก็ทิ้งไว้เลยนี่ครับ ตัวนี้ครับ ไฟแบกตัวนี้จะไปทำไฟสูงเล่นให้ดู หลักการ คล้ายๆ เครื่องช็อตตู้สล็อตคล้ายๆกันนะครับนี่หลักการคล้ายๆกันไฟสูง สร้างไฟสูงออกมา นี่ตัวนี้แต่ตัวนี้ แต่เครื่องช็อต เขา เอาเฉพาะขดลวด ที่เขาทำไฟสูง นี่ครับเดี๋ยวจะมาถอดให้ดู FC บางท่านก็สนใจว่าจะมาทำให้ดู นี่ครับจะมีเป็นล็อกอย่างนี้ เขี้ยวก็ถอดออก ระวังบางเครื่องใหม่ๆ ไฟจุดนี้ครับยังเหลือเป็นพันเป็นหมื่นโวลต์นะครับตรงนี้ ถ้าไม่แน่ใจ ให้ช็อตลงกาวครับช็อตลงกาว ช็อตโค้งก็ได้ครับช็อตโค้งพวกอะไรก็ได้ช็อตลงกาว ช็อตพวกนี้ลงกาวนะครับ ชีบ ช็อตลงกาว ไฟตัวนี้บางทีค้างครับเป็นพัน แต่มัน ก็กระตุกทีเดียวครับตึกทีเดียว ก็หมดครับ แต่ แขนเนี่ยจังเลย <laughs> ทีเดียวจังเลยกับโดนเครื่องช็อต ครับ ก็มีใช้ได้ก็เก็บไว้ถอดเก็บไว้ตัวนี้ใช้ได้ อย่างสวิตช์ ตัวนี้ แล้วก็ไป DIY ได้ทำ DIY ตัวต่างๆได้ครับ DIY เดี๋ยวจะไปถอดให้ดู ครับวิธีรื้อนี่บอกวิธีรื้อก่อนครับวิธีรื้อ ครับ วิธีรื้อออกมา จะมีสายกาวตัวนี้ดึงออก แล้วก็สายยกตัวนี้ ก็จะออกจากแผงได้เลยเนี่ยแค่นี้ครับ ก็ยกแผงออกมาได้ นี่ ก็ไปถอด ตรงนี้ ที่ดูดตะกั่ว ตรงนี้ออก ครับก็ดึงออกมา ไฟสูงไฟสูง เราจะใช้สายนี้ครับสายนี้ สายไฟสูงเข้าจอ ใช้สายนี้ ที่ทำไฟสูง จะมีสาย3เส้นครับมีสาย ความรู้ในตัวด้วย สำหรับน้องๆหนูๆสายเล็ก จะเป็นสาย สกรีน สายใหญ่จะเป็นสายโฟกัส focus screen มานี่ ครับ สังเกตได้ง่าย สายโฟกัสจะเข้าตัวนี้ มาตัวนี้นี่ มันจะเป็นสกรีนโฟกัสนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สายนี้เอาตัวนี้ไปใช้ประดิษฐ์ ไฟสูงหลักการดูครับหลักการคล้ายๆกับ เครื่องช็อตตู้สล็อตนะครับคล้ายๆกัน หลักการคล้ายๆกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ครับนี่ตัวนี้ สาย degaussing ก็เอาไปพันได้ครับพันหม้อแปลงพันอะไรได้ครับสาย degaussing นี่ครับ สายนี้ไปประดิษฐ์หรือตัวนี้ตัวนึงเอาไปทำได้ครับจะมี2เส้นครับเครื่องช็อต ตู้สล็อตนะ จะมีสองขดครับตัวนี้ไปทำขดเล็กได้ตัวนี้ไปพันขดเล็กได้เป็นสายเล็ก จะมีสาย จุด 0.5 0.5 0.8 มิลแล้วแต่ครับแต่ตัวนี้ใช้ได้ครับใช้ได้ตัวนี้ ปอกเอามีดคัตเตอร์ กรีดครับหรือว่ามันเป็นผ้าเทปครับพันม้วนออกเสร็จมันจะนานครับใช้คัตเตอร์กรีดแหกเลยครับ เนี่ยผมก็ทำออกไว้หลายอยู่ครับ ไว้เยอะอยู่ทำออกไว้เยอะอยู่ตัวนี้ มีเยอะครับ เราขายไปแล้วก็มี ครับ เดี๋ยวจะพาไปถอดดู เป็นแนวทางเป็นศึกษาเป็นแนวทาง ทำเล่นๆให้ดู เดี๋ยวเข้าไปถอด เนี่ยถอดแล้วก็มีครับถอดเอาไว้ก็มีนี่ เราจะมาวิธีถอดยังไงก็ถอดจะถอดให้ดูบางคน จะไม่รู้หลักการวิธีถอดเดี๋ยวจะยาก นี่มีเยอะครับนี่เยอะ มีเยอะ มีเยอะ ผมเคยทำเล่นตั้งแต่อยู่เครือสหพัฒน์ครับเจ้าร้านอยู่เคยทำเล่นอยู่ทำแล้วก็ทิ้งไว้นู่นเลยไฟสูงครับเคยทำมานานแล้ว10 ปีแล้วเคยทำเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็มี FC สนใจ แล้วก็มีแต่ ฝรั่งครับมีแต่ฝรั่งเขาทำกันบางคนดูไม่เข้าใจเราจะอธิบาย ทำให้ดูอธิบายทำให้ดู นี่ครับสาย ทองแดงก็เยอะเลยของทีวีที่เสีย นี่ส่วนน้อยนะครับนี่ส่วนน้อย เอาไปขายแล้วก็มี นี่ครับสาย degaussing ที่ผมบอกนะครับนี่ จะพันออกมา จะเป็นวงเลย แล้วกรีดออกมานี่ครับสายนี้ เอาไปพันหม้อแปลงพันมอเตอร์ได้ครับเนี่ย สายดีๆครับเคลือบน้ำยา อาบน้ำยาอย่างดีเลยครับสาย degaussing นี่เส้นนี้ไปทำได้ครับเครื่องช็อต ขดหนึ่งอ่ะพันเป็นขดเส้นเล็กนะขดเส้นเล็กได้ แต่ไม่มีเส้นใหญ่เดี๋ยวมีเส้นใหญ่8 มิลลิเมตร1 มิลลิเมตร มีเยอะครับมีเยอะเลย นี่ก็ส่วนน้อยนะเนี่ย แกะไปขายแล้วก็เยอะทีวีเสีย เดี๋ยวจะมาแกะให้ดู เดี๋ยวจะทำให้ดูนี่ดูวันนี้ดูแกะก่อนนะครับติดตามดูวันทำมันแกะจะแกะให้ดูก่อน วิธีแกะ เดี๋ยวติดตามวันที่ ทำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะยาวเกินครับอัปโหลดนานบางทีอัปโหลดนาน หายไปเลย อัปโหลดไม่เสร็จสักที ถ้านานครับ ก็เป็น2ตอนแล้วกัน เดี๋ยวอีกตอนหนึ่ง ตอนทำ นี่ครับอะไรมีแล้วครับเดี๋ยวให้ดูอะไรก่อน นี่ครับ ดูครับ IRFZ CCN ครับ แล้วตัวนี้ครับตัวนี้ที่เขาทำเครื่องช็อตกัน เนี่ย เครื่องช็อตตู้นะครับที่เขาทำกัน ตัวนี้เลย C C 2078นะครับนี่ที่เขาทำกัน ครับ แล้วก็ C โวลต์สูงนี่มีครบครับมีครบ C โวลต์สูง R 1K 10K C 2K โวลต์ 1K โวลต์ 3K โวลต์มีครับ มีครบอะไรมีครบครับ แต่ตัวนี้จะทำ IRF นะครับ IRF MOSFET IRFZ เป็นเฟสครับเป็นเฟส MOSFET ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ C 2078ทรานซิสเตอร์ธรรมดา ที่เขาทำเครื่องช็อตกันตัวนี้แหละ เราจะมาถอดประกอบก่อน ถอดให้ดูก่อน ติดตามดูตอนประกอบอีกตอนหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เราจะมาถอดให้ดู ครับผมก็จะมาถอดกัน ตรงนี้นะครับตัวนี้นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ขา ดู มี9ขา บางรุ่นจะมี10มี9ขา ก่อนอื่นอุปกรณ์ มี มันสน อุปกรณ์ ตัวดูด หัวแรง หัวแรงดูหัวแรงครับ อันนี้ ดูบางท่านก็สงสัย มือเดียว นี่ครับ มือเดียวครับมือเดียวจริงๆนะมือเดียวอย่างนี้เลย หัวแดงปืน สำหรับ FC ที่ ดูแล้วก็ผ่านนะครับผ่านไป ตอนนี้ สำหรับคนไม่รู้จริงๆครับ สำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานก็อย่าทำตามครับอันตราย นี่ครับ ตัวตะกั่วจะแข็งครับต้องไล่ตะกั่วให้มันอ่อนก่อนครับ ตะกั่วจะแข็งต้องเติมตะกั่วก่อนให้มันอ่อน งั้นจะดูดยากครับงั้นจะดูดยาก ถอดยากมากครับ ว่ามันเป็น ขาใหญ่ แรงแดงเลยครับแดงเลยเพราะว่า ผมกด ยางรัด สวิตช์ค้างไว้เลย ความร้อนมากมันก็ปลดยางออก มันก็จะลดลง ไม่มีนิ้วกดครับมีแต่แขน <laughs> ใช้ยางรัดไว้ ไล่ตะกั่ว ให้มันอ่อนๆครับงั้นมันดูดไม่ออก จะแข็งกระด้างครับมันกระด้าง นี่สำหรับ FC ที่ยังไม่รู้นะครับที่ FC ที่รู้แล้วก็ผ่านไปนะครับ <laughs> สำหรับคนไม่รู้จริงๆ เพิ่งฝึกหัดกัน ทีวีเสียแล้วนะครับมาทำไฟสูงเล่น ทีนี้ผมเคยทำนานแล้วครับตั้งแต่ ไปเปิดร้าน เช่าห้องอยู่เครือสารพัดครับหน้าเครือสารพัดครับตลาดอะไรลืมแล้ว ติดถนน ติดหน้าเครือสารพัดครับ เครือสารพัด ชลบุรี นี่ครับ จะมาดูดออก ตัวดูดตะกั่ว เดิมๆไม่เป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้เอามาจากตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ ตัดเลยครับตัดออกมา ตัดออกมาก็สวมเข้าตรงนี้พอดี เห็นนุ่มๆพอดีเลย เวลาดูดมันจะไม่กระด้างเวลาดูด จะดูด ให้ดูก่อนสัก 2-3 ขาครับ พอคร่าวๆเดี๋ยวจะยาว ดูดให้ดู เห็นไหม
แค่เป็นโต๊ะ แค่เป็นโต๊ะ น้ำตาลน้อย
ต้องให้มันละลายให้ทั่วๆก่อน ดูดดอกยากนะครับตรงในเนี้ยอีกทีหนึ่ง ถ้าขามี จะมีตัว ล็อกอีกทีหนึ่งครับตัวล็อก มีตัวล็อกอีกทีหนึ่ง ใช้ลมร้อนเป่าก็ได้ครับลมร้อนเป่าดูดออก <laughs> ลมร้อน ไม่มี มีแค่หัวแรงอย่างเดียว ตัวนี้มันจะออกยาก ว่ามันแข็ง เดี๋ยวไว้ทีหลังตะกั่วอะไรอีกทีนึง นี่ครับนี่ออกเลยครับออกเลย ทีเดียวหลุดเลย ว่าขามันไม่มีตัวหยัด ไม่มีแหวนล็อก ตัวนี้ออกครับ ออก ไม่ติด ดูง่ายๆออกมันจะมี ขาจะขยับได้
วันนี้มันตายของเจ้า
ขาจะขยับได้ ไม่ติดครับขาไม่ติด แต่แค่ดูแล้วขาไม่ขยับแต่ว่าติดครับ ติด เดี๋ยวเราดูดออกมาก็ ขาไหนติดก็หัวแรงจี้ขยับขยับก็หลุดเองครับ เอา หยุดไว้ก่อน เดี๋ยวจะยาว ครับตัวหลุดออกแล้ว ก็เหลือเฉพาะตัวนี้ ที่บอกตัวจะมี ตัวล็อก ขาใหญ่ครับมันจะติดแต่พวกนี้จะหลุดง่ายครับดูดทีเดียวหลุดเลย พวกขาเรียบๆครับขาเรียบๆไม่มีแหวน นะครับเดี๋ยวตัวนี้ แล้วก็ ใช้ไขควงงัดไปงัดมา หักก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ใช้ขามัน ครับ นี่ก็ที่อย่างนี้ก็ใช้ควง งัดให้มันขยับครับขยับแค่นี้ก็ใช้ได้ มันขยับก็งัดออก บางคนก็ว่าทำไม ลีลาจัง <laughs> ก็คือผมเข้าใจนะครับ คือคนไม่รู้ครับเพราะว่าผมเคยอยู่จุดศูนย์มาก่อนครับอยู่ศูนย์เลย คือดูไม่รู้เอามาจากไหนทำไงวิธีถอดไงคือมันรู้จริงครับทำไม่ได้จริงถ้าทำอย่างนี้ก็ทำตามได้ครับ แต่ตอนนี้ผม นักเรียนปวสปวชยังเอางานให้ผมทำให้เลยครับ นักเรียน บางคนก็ไม่รู้จริงๆจบถึงปวสเรียนถึงปวสแล้วปวสปวช ก็ยัง ทำ ซ่อมไม่เป็นอย่างนี้ครับ ก็มาปรึกษาผมผมก็บอก บางทีก็ไม่ให้ทำให้เลย <laughs> ทำไม่ได้ งั้นเรียนไม่จบ ผมก็ช่วยไป 2-3 คนครับจนจบ นักเรียน ครับก็ออกแล้วก็มีขาหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เอาออก จะมีขากาว จะมี นอกเหนือจากวงนี้ นอกเหนือจากวงนี้จะมีอีกขาหนึ่งที่ไม่อยู่กับในกลุ่มนี้เป็นขากาว ขานี้ จะมีขาหนึ่งครับมีทุกรุ่นต้องมีขาหนึ่ง อยู่นอกวง ครับ จะอยู่นอกวงเป็นขากาว คือขานี้ จะถอดออกมาให้ดูจะทำตรงไหน คร่าวๆไว้ก่อน เราติดตามตอน อีกตอนหนึ่ง จะมาทำให้ดู ไฟสูง ไฟสูง 10,000 โวลต์ นะ 10,000 โวลต์นะครับ 10,000 โวลต์ไม่ใช่220นะครับ1,000 ถึง 10,000 โวลต์ ติดแค่ขากาวขานี่ ก็ขยับแล้วเดี๋ยวเอาขากาวออกก่อน ก็หลุดออกแล้วนะครับ มีตัวล็อก ดึงหักเลยไม่เป็นไรตัวล็อก ออกมาแล้ว เอาลงไปก่อนตัวนี้ ลืมถอดไอ้นี่ ถอดไอ้ ตัวสาย2เส้นนี้นะครับสาย2เส้น นี่2เส้นนี้ กดครับมีล็อกกดลงไปก็ดึงสายออกเลยครับกดลงไป กดจะมีล็อกครับกดล็อกกด ครับตัวนี้ลืมถอดเมื่อกี้จะมีล็อกกดครับกดล็อกตัวนี้ก็ดึงออกเลยครับ ทั้งสองเส้นครับมีล็อก กดลงไปก็ดึงออกเลย นี่ครับออกแล้ว แยกจากแผงได้แล้วทีนี้ แยกจากกันได้แล้วหัวแดงก็ไม่ได้ใช้แล้ว แยกหัวแรงก่อนโอ้แดงเลย เอาสายออก ก็จะใช้ตัวนี้ครับพันตรงนี้ ก็จะทำให้ดูเลย พันกี่รอบ6 รอบ7 รอบ8 รอบ9 รอบอันไหนจะแรงกว่ากันจะทำให้ดูครับเส้นเล็กเส้นใหญ่ทำทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่ครับทำให้ดูเลย จะทำเส้นเล็กแล้วก็เส้นใหญ่จะแรงเท่ากันไหม ก็จะพันตรงนี้ครับพันตรงนี้ จะพันตั้งแต่7 รอบถึง9 รอบครับ จะมีทำออกมา3 เส้น3 เส้น ออกมา3 เส้น จะทำให้ดูอีกวันหนึ่ง นะครับอิเล็กทรอนิกส์ก็ ช่วยเหลือ เป็นงาน สร้างอาชีพช่วยเหลือผู้อื่นได้ครับช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างตัวนี้ ตอนนี้ทำ2 หลอด ทำให้ชาวบ้านครับชาวบ้าน หลอดเสียหลอดนีออนเสีย หลอดตะเกียบเสียเขาก็เก็บมาให้ถ้าทำ20 บาท ช่วยเหลือ คนยากไร้ ค่าแรง20 บาท ใช้ได้เท่ากับหลอดนี้หลอดตะเกียบ100 กว่าบาทครับใช้ได้นานนะนานกว่าหลอดตะเกียบอีกผมก็ทำหลังบ้านก็ ทำห้องซักผ้าก็ใช้ตัวนี้ครับห้อยไปเลย ครับอย่างหนึ่ง ช่วยเหลือ กัน ก็เป็นงาน ของเก่ากลับมาใช้ใหม่ ของเก่ากลับมาใช้ใหม่ นี่ก็มีเยอะเลย ชาวบ้านเอามาให้ ต่อให้ แกะออกมาจาก หลอดตะเกียบครับตัวนี้หลอดตะเกียบ แกะมาหลอดตะเกียบก็หลอดนีออน ที่ขาดแต่ไส้ไม่ขาดครับที่มันไม่ติดแล้วครับที่เสียแต่ไส้ไม่ขาดใช้ได้ครับดำๆก็ใช้ได้ สว่างแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยจ๊ะเอ๋มือหนึ่งฝากกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวจะทำให้ดู ตอนต่อไป จะมาพันให้ดู สองเส้นนี้ไม่ใช้ครับตัดออกทิ้งเลยก็ได้สองเส้นนี้ ตัวนี้ก็ตัดอยู่แล้วครับตัวนี้ก็ตัดอยู่แล้ว ไม่เอายาวนี่ก็ตัดออก ไฟแบก นี่ครับ จะมี2แบบครับถอดตัวนี้ออกมา ทำเฉพาะตัวนี้ก็ได้ครับหรือว่าทำทั้งตัวนี้เลยก็ได้ครับ คล้ายๆกับที่บอกว่าคล้ายๆเครื่องช็อตครับแต่เครื่องช็อตไม่มีแสงไฟช็อตกันครับกดมันก็มีคลื่นความถี่สูงไฟสูงออกมาทำให้หลอดไฟติดครับ ไฟสูงออกมา สร้างไฟสูงตัวนี้จะเป็นแสงไฟช็อตเหมือนกับช็อตเครื่องนอกปลาเลยครับ แสงไฟ ติดกันเป็นแสงเส้นเป็นเส้นครับเป็นเส้นเลยไฟสูง 1,000 ถึง 10,000 โวลต์นะครับ ตัวนี้ สร้างไฟสูง ครับ จาก หลักการคล้ายๆกันครับคล้ายๆกันกับเครื่องชอร์ตตู้ เครื่องตู้จะใช้ถ่าน 9 โวลต์ 3 ก้อน ตัวนี้จะใช้ตั้งแต่ 3 โวลต์ขึ้นครับ ตัวนี้ 3 โวลต์ขึ้น ใช้ได้ตั้งแต่ 3 โวลต์ขึ้น สร้างกระแสไฟสูง 3 โวลต์ 6 โวลต์ 9 โวลต์ ก็รอชม ตอนต่อไปจะมาทำให้ดู ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม